ฉันขอเกินบทเพลงและทำนองที่ว่าเอ้า แล้วที่ว่า ชุมชนฉันนี่นามีความเป็นมาอย่างไร ลองทำท่องเที่ยวแบบสัมผัสวิถีไทยสายน้ำลองฟังเพลงต้อนรับของบ้านแหลมขออนุญาตเอ่ยชื่ออาจารย์เอไปหนึ่งท่านแล้วกันนะครับเอิงเอิงเอิงเจ้าเอิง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 เอ้ย
เฮลเอาเฮลเฮล
มาวันนี้ชุมชนบ้านแหลมขอต้อนรับคณะมสวนดุสิตที่แวะมาที่นี่
เฮลเอาเฮลเฮล
อาจารย์เอพาคณะมาเพื่อสำรวจแหล่งเรียนรู้
การกินการอยู่ของชุมชนบ้านแหลม เอาเฮลเฮล
บ้านแหลมเป็นวิสาหกิจชุมชนด้านการท่องเที่ยวขอบคุณที่เลี้ยวมาแวะบ้านฉัน
เอาเฮลเฮล
บ้านฉันเป็นชาวนาเริ่มแก่กันมาตั้งแต่โบราณ
เอาเฮลเฮล
ผมชื่อโสพล เราเป็นผู้ก่อประชาชุมชนนี้หนอ มาร่วมกิจกรรม เออ แล้วกิจกรรม แล้วกิจกรรม
ฉันชื่อเอ
ไม่ได้ร่วมก่อแต่พาเพื่อนเพื่อนนี่หนอ มาดูกิจกรรมเอ้า
ฉันชื่อพันนี
ไม่ได้ร่วมก่อแต่พาเพื่อนเพื่อนนี่หนอ มาร่วมกิจกรรมเอ้า สามสี่ไป
มาเที่ยวบ้านแหลมกันนะ เที่ยวบ้านแหลมแล้วสบาย สบายสบายลง บ้านแหลมอยู่ใกล้แค่นี้บ้านแหลมอยู่ใกล้แค่นี้มามาที่มาไป สายน้ำที่คนหาปลาสายน้ำที่คนหาปลาของฝั่งนางาเขามีเรือนไทยบ้านแหลมมีของดีดีบ้านแหลมมีของดีดีมาเที่ยวทางทีรับรองไม่ติดใจ วิถีไทยกับสายน้ำ
ขอเสียงปรบมือด้วยจ้า อันนี้อันนี้เป็นแค่ เก็บเก็บ เล็กๆน้อยๆเท่านั้น นะอันนี้แค่เปิดฉากจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวเชิญทุกท่านนะครับเราจะล่องเรือขออนุญาตถามบอกโปรแกรมก่อนจากนี้ปั๊บเนี่ยเราจะล่องเรือเขาเรียกว่าล่องล่องเขาเรียกว่าเลี้ยวเลาะเที่ยวท่องร่องวิถีชุมชนคนเมืองเนอร์บ้านแหลมสุพรรณจ้า อ่า
จดไม่ทันขออีกที
ครับ อะไรนะ
อะไรนะคะ ขออะไร
อ่าเลี้ยวเลาะ
เลี้ยวล้อ
เที่ยวท่อง
เที่ยวท่อง
ร่องวิถี
ล่องวิถี
คนเมืองเนอร์
คนเมืองเนอ
บ้านแหลมสุพรรณจ้า
บ้านแหลมสุพรรณจ้า
อ่า เป็นโปรแกรมที่ยาวสิโลก ให้อาหารปลานะป้านะ
พี่แปงในขึ้นเหนือนะ
ได้ ไปเรื่อยๆนะ เนี่ยนะฮะข้างหน้า ไอ้ตรงจั่วเลยพี่ตรงจั่วคุณไอ้ตัวไอ้จั่วที่จะ ด้านในนะเป็นจั่วที่เป็นด้านในอ่ะแล้วเป็นชั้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 นที่วันอ่ะอันนี้ก็เรียกว่าจั่วลูกฟัก จั่วเรือนไทยมีสารเทศที่จั่วที่เป็น เรือใบพระอาทิตย์และลูกฟักอ่าแล้วแล้วบางบ้านก็ทำจั่วลูกฟักกับจั่วเรือใบอ่ะผสมกันเลยนะเป็นสองอย่างเห็นไหมหลังเนี้ยเนี่ยเรือนี้ครับ เรือนี้เห็นไหมฮะข้างบนเป็นเรือใบข้างล่างเป็นลูกฟักอ่า เองเนี่ยนะอาจารย์โออาจารย์โอที่ยืนอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์โอสวัสดีครับอ่า
สวัสดีค่ะ
ป้ายใครอยากทำฟงทำป้ายได้หมดเลยนะครับมาไม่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 ขวาเร็วเรือเรือต้องมาไม่ขวามาลมมันแรงนิดนึง เราเลยเรียกว่าต้นโควิด
มันคล้ายๆเงาะเลยอ่ะ
นะครับ
เฮ้ยเหมือนเงาะเลย
เนี่ย เนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เบรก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 
โควิด เบรก
เบรกไม่ทัน
สั่งเบรกเรือ
เบรกไม่ทัน
ใจคอใจคอ
เบรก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 
เบรกไม่ทัน
ให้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 พี่ตุ๋ยอ่ะพี่ตุ๋ยเด็กขึ้นมาเลย มาวันนี้แล้วฉันจะว่าเพลงเรือกลัวอาจารย์เขาจะเบื่อ มาว่าให้ว่ามันไม่ทัน สมัยไม่ร้องรำไม่ทำท่าออกมายืนแก๊กหน้า บ้านน้องอยู่ฝั่งกันโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามามาสิคำของรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งกันโน้นผมก็ไปฝันพี่ก็ว่ายน้ำไปว่าหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ เออ เออเออเออ ไม่เห็นมีตรงไหนเอ้าถึงมีบ้างก็เหมือนจะไม่มีเอ่ยเอาให้ เอาเทียบเทียบละนอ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 ยละนอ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 ยเอาให้ เอาเทียบเทียบเออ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 เพลงเรือเชื่อชัดและตามประวัติเคยมีที่พระนครกรุงศรีอยุธยาบรรพบุรุษยุคนั้นทะร้องกันเป็นอาจินในงานพิธีเราทอดกฐิน ผ้าป่าเรารุ่นหลังทั้งหมดจึงได้จดจำมายุคนั้นท่านร้องกันริมท้องทาราแก่เท่าสาวหนุ่มอาศัยภูมิปัญญาเขารถเกี่ยวเกี่ยวพากันเพลิดเพลินเอ่ยเอา ให้เอาเทียบเทียบละนอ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 ยละนอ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 ยเอาให้เอาเทียบเทียบละเดือนสิบเอ็ดน้ำนองละเดือนสิบสองน้ำทรงไอ้ฉันก็หันเรือลงเอา เอา